ใช้ส้มหมู
ส้มหมูครับเฮ็ดเอง
อืม
ส้มเห็ดกระด้าง
มื้อนี้ มื้อนี้รถพุ่มพวงเปลี่ยนไปครับ
ต้มเห็ดกระด้าง มีป่นกบพร้อม
ปกติเราสิเห็นรถพุ่มพวงเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ
ปลาทู
มื้อนี้รถพุ่มพวงเปลี่ยน เป็นสี่ล้อครับ
เอาบักองุ่นนี่แน่จ้ะ
อุ่น มาหมูเขาด้วย
เอาอ้วนบ่มาบ่
อ้วนบ่เห็น
ม่วงเป็นตะลุกก็หวานเนี่ย
อืมเอานี่ไปตำปุ่น
หวานหอม
พูดเอาผีดีกว่า
บักข้างฝุ่นงามที่หยวกเนี่ย
เอาหยวกสองถุง
หยวกสองถุง
อืม ถุงใหญ่ เอา
บักกุ้งเหี่ยว
มา เงี้ยเดียว เจ้าบาท
ถุงละสิบบาทเนี่ย งามงาม
เอาไปถึงแบบนี้
ดึง
นี่ไหนบ่เฮ้ย
นั่นละ
แห้ง
ไม่อยากเดี๋ยว
มะระ
ๆบ่
มะระกินสดบ่
เอกเอกต้มจืดมาละบ่
แล้วบ่ใจ
มีกระดูกหมูบ่
บ่ครับมื้อนี้ของสดบ่ได้มากครับ
ลำบ่ใจ
ของสดเพิ่นมาส่งยามแลงนะครับออกยามแลง
เวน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 นะเสียบันเทิงงาน
เอาแล้ว เอา อืมอืมอืม
นาย
เลย
อืม
บักโจมาให้นั่งเลย
<laughs> โดบอกอะไรอ่ะอะไรอ่ะซื้ออะไรอ่ะกินด้วยดิโดวะ <laughs> เอา
พริกเขายังบ่ลุงพล
ฮะ
พริกพริก
พริกสดบ่
ไม่ใช่ยังบ่กินแค่
โอ้ยตัวจีนไปจัดใส่นอ
กินงานไผ
เขากินเล่นๆเอามากินเล่นซื่อๆบ่ได้
อ๋อสงสัยงานแต่ง
เอามาตั้งเงินให้มันเล่นไปได้ซื่อ
อืม เล่นนี่ยัง
มีตังเรียนๆอีก
มากินอีหยังเล่นเล่น
เขากำบ่
มีเวลากินบ่ถามก่อน
<laughs> ถามก่อนว่ามีเวลากินบ่
ครับเขากำมานอน
ขนาดเวลาสิกินหมูกระทะยังบ่มี <laughs>
เออ
เวลาสิกินหมูกระทะยังบ่มี
นี่ข้าวเด้อนี่ข้าว
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวหยัง ข้าวเหนียว
ข้าวกำ
อ๋อเพิ่นมีแต่แบบอาหารสำเร็จ อ๋อไอ้พุ่มพวงคันนี้เพิ่นมีอาหารสำเร็จครับอาหารสดเพิ่นบ่มี พวกหมูพวกไก่พวกอันนี้บ่มีนะครับสิมีแต่อาหารสำเร็จ
ที่ซูเม็ดกระด้างพร้อม
ลูกเห็ดกระด้าง
นี่ผลหมากรากไม้อยู่ฝั่งนี้
อันนี้ปะ
ฝั่งพุ่นก็สิเป็นผักสวนครัว
เอาไปน่ะกินบ่ถามก่อน
กินบ่เบิด
มีปุ่นเนาะ
พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
อันนี้ยังอยู่ในกล่องเหรอจ๊ะ
ข้าวมันไก่ครับ
ข้าวมันไก่
อ๋อ
ในกองส่วนใหญ่สิเป็นข้าวมันไก่
คิดว่าเขามันใจ
น้ำซุปร้อนๆ
แค่ตะลุกก็มีเดี๋ยวนี้
บรรยากาศกำลังดีเลยครับมัน
อยากบ่
ไม่ได้ไปหายาฉีดเลยเนาะ
โอ้ยอยากไป
โด
พระอีตู โอ้ คุณตู อย่าเอิ้นอีมันบ่สุภาพ
โดนี่เป็นดาราหน้ากล้อง บ่ว่าสิยกกล้องไปทางใดโดสิแล่นตัดหน้ากล้องทันที <laughs> แล้วก็ยืนเต็มหน้ากล้องเลยเดะโดนี่
มาพอกันอยู่อำเภอเสลภูมิครับ
เป็นไอ้
บ้าน
ทำไมไม่เอาของสดมาด้วย
ดาราหน้ากล้อง
ตำบล
ของสดมันมันมาส่งหมดแรงครับ
เขา
มือแรงกับแรงนี่กัน ยี่สิบสามสิบ
ของไปเอามาแต่ไสครับนี่
สี่สิบห้ามาจากศรีสะเกษครับ
โอ้ อันนี้คือมาแต่ศรีเกษนะครับ
สามสิบกับสี่ห้าเป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า
ถ้าพุ่มพวง
แปดสิบห้า
มอเตอร์ไซค์เพิ่นสิมาแต่พายุนะครับ
ห้า
มาแต่ตลาดพายุ
หนึ่งร้อย
มาคนละจุดนะครับ
เอาเดี๋ยวขยะไปถิ่มหัน
ใช่ไหม
ครับ
ความหมาย
ฟิว
ร้อย
โอ้แล้วดึงเป็นตะยานแห้ง
คืนอยู่อำเภอเขาสวนกวางครับ
หนึ่งร้อยหก
เอฟซีแฟนครับ
เออ อันนี้บักม่วงหยัง
หนึ่งร้อย
มาจากประเทศใดนี่
บักม่วงสุก
มาจากประเทศใด
หนึ่งร้อยแปด
เพราะว่าประเทศเรามันยังบ่สุกนะ
โดมายังไงโด
อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนี่
หนึ่งร้อยเจ็ดหนึ่งร้อยแปดหนึ่งร้อยเก้า
เห็ดเดลูป
สองร้อยสองร้อยยี่สิบ
โทษเด้อ
มันเป็นแบบนี้บ่
แม่น เท่าไรก่อน
สองร้อยยี่สิบ
กำลังหาซื้อกับเขาครับ ได้อะไรกินบ้าง
เอ๊ะ มันคือเป็นแบบนี้
ได้แต่ผัก
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
ได้
เพราะว่าไม่มีของสด
เราก็จะไป
หมูของสดบักหลายหนึ่ง
ยำผักสด
โอ้ยขันมาของสดได้ขายหลายทีนี่
อื
<laughs>
ม
ไม่นี่เลย หนักเลย
เห็นไหมถึงจังหวะกันเด็กขายอยู่ครับเห็นไหมถึงจังหวะกัน
ขอบคุณครับบ๊ายบายเนาะครับผมมาเรื่อยเลยนี่
<laughs>
เพราะว่าผม
เสร็จนี่
อุ้ยมีกะเพราพร้อมได้อีก
ปกติมันจะ มาถึงนี่ย่ามมาถึงนี่
ก็เข้าแล้วมั้ง
ก็สินอน
เอาบ่กะเพราเลย
เท่าในต้นมันอยู่สวน
นี่บ่โอเค เข้าใจ โอเค
ขอบคุณครับ
มา มาถูกจังหวะคือเพิ่นมาฮอดบ้านพอดีนะ
ครับผม
เพิ่นมาฮอดบ้านแล้วเพิ่นก็บ่ทันได้นอนบ่ทันได้อันนี้ก็สิได้ขายจั่งซี้ล่ะครับ
ครับผม ขอบคุณครับแม่
<chuckles> ครับผม หมาน ๆ ครับ เฮง ๆ ปัง ๆ <coughs> นี่ครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นรถขายกับข้าว รถขายของ หรือว่า แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ถ้ามาถูกจังหวะเนี่ยก็สิได้ขาย สิได้ถ่ายรูป สิได้เห็นน้อง สิได้ ไอ้ พูดคุย สนทนากันนะครับ แต่ถ้ามาบ่ถูกจังหวะก็คือ น้องนอน แม่น้อยนอนก็สิบ่ได้ขาย บ่ได้เห็น บ่ได้ถ่ายรูปนะครับ อยู่ที่จังหวะ อยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะครับ อีหลีนะครับพี่น้อง เอาเอาเอา <laughs> เพิ่นอยากเล่นนำ เอา <laughs> บอกแล้ว ถ้าเล่นถ้าเล่นน้ำมันมันก็สิเล่นนำล่ะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกเอาอีกมันก็สิว่า
แม่ตีได้
เอาอีกเอาอีกแม่เอาอีก <laughs> เละ เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะไอโดเละแล้ว เละแล้วไอโดเละแล้ว <coughs> โดบอกว่ากำลังสนุกเลยแม่เอาอีกแม่ เปื้อนแล้ว แล่นเล่นน้ำหมอกแต่บ่ทันแจ้งพุ่น <laughs> บักน้อยๆนี่เห็นเห็นอ้ายเล่นก็อยากเล่นนำ บักน้อยๆนี่ ใส่เบิ่งหน้าเนี่ย เบิ่งหน้าบักน้อยๆก่อน เอ้ยอุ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 ้ย หน้าบักน้อยๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ กะพบพ้อกันมื้อแลงครับอยู่ที่ บ้านขวาวนะครับตำบลขวาวอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไปเป็นกำลังแรงใจกันได้ครับผู้ใดอยู่ใกล้ กะไปให้กำลังแรงใจกับทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังแรงใจกับทีมงานน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ